ลำดับจากนี้ไปก็จะเป็นวิธีการนะฮะ สร้าง virtual host นะครับ เราจะทำการสร้าง virtual host ที่ชื่อว่า Polish นะครับ ในโดเมน example นะครับ example dot com นะครับ เบื้องต้นเรา N S lookup จะไม่เจอนะครับงั้นจากนี้ไปก็ต้องทำการแก้ไข D N S record นะครับ แล้วก็ restart service วิธีการก็คือเราต้อง su เป็น root ซะก่อนนะครับ sudo su แล้วก็ เป็น root ซะก่อนนะครับ เราเช็คให้แน่ใจว่าเราเป็น root นะครับ who who am I นะครับ ถ้าเป็น root นี้ถูกต้องแล้วครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ cd นะครับ named by เก้า นะครับ by cd slash etc แล้วก็ bind แพ็กเกจของ D N S ชื่อว่า bind นะครับ เวอร์ชันที่ใช้คือ เก้า ก็คือ bind เก้า นะครับ ใน etc bind นั้นจะประกอบด้วยไฟล์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เรามาดูถ้าเป็นเรื่องของ host ที่สนใจ ที่เราสนใจจริงๆนะครับ ก็คือไฟล์ named con config local อันนี้สำหรับ add domain นะครับ ส่วนที่เราจะ add host เราจะพบว่ามีไฟล์โดเมนของเราอยู่แล้วนะครับ ชื่อว่า db dot example dot com ไฟล์นี้คือเป็นไฟล์โดเมนนะครับ ซึ่ง host ซึ่ง อยู่ในในโดเมนนี้จะเก็บชื่อ host ต่างๆนะครับ และวิธีการเพิ่ม host ก็คือแก้ไขไฟล์นี้นะครับ db dot example dot com นะครับ เอา enter เราจะพบว่า โครงสร้างที่มีอยู่เนี่ยจะเป็นโครงสร้างของ โครงสร้างมาตรฐานของ D N S Server นะครับ คอลัมน์แรกแรกสุดจะเป็นคอลัมน์สำหรับใส่ชื่อ host นะครับ ผมก็ add ขึ้นมาใหม่นะครับ ผม add ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ Polish นะครับ ซึ่งในนี้ก็นะครับใช้ default ของเขาหมดนะครับ ถ้า ไอ พี ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้าสาม ดอท ห้าสาม ดอท หนึ่ง ท่านก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ หรือถ้าใช่ก็ใช้อันนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วยัง เรายัง add เพิ่มได้หลาย host นะครับ สมมติว่าผมผมต้องการมีเซิร์ฟเวอร์สำหรับทดสอบนะ ผมอาจจะใช้ชื่อ demo หนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันที่สองนี้ก็อาจจะเป็น demo สอง นะครับ หรือ demo สาม นะครับ แล้วแต่ ไอ พี เหมือนกันหมดเลย ไอ พี ของเครื่องนะครับ นะ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้เราแก้ serial นิดนึงนะครับ serial นี้จะเป็นตัวบอก sync สำหรับ ดี เอ็น เอส ทั่วโลกนะครับ นะว่าเป็นการแก้ที่เท่าไหร่ นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของ ดี เอ็น เอส Server ครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มไปเรื่อยนะฮะจากศูนย์ไปเรื่อยๆ เมื่อเสร็จแล้วให้เราทำการเซฟ นะครับ เมื่อเซฟเสร็จแล้ว ยังไม่มีผล จนกว่าเราจะ restart service ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอส นะครับ วิธีการคือให้ restart service ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอส ก็คือ พิมพ์ slash etc init d นะครับ แล้วก็ by เก้านะครับ restart นะครับ หรือ reload ก็ได้นะครับ restart หรือ reload นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ คราวนี้เราลองทดสอบดูโดยการพิมพ์ ns lookup นะครับ police นะครับ example com นะครับ เราจะพบว่าเที่ยวนี้ ตัว ns lookup มองเห็นแล้วนะครับ police dot com คือเบอร์ ไอ พี ห้าสิบสาม ท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผมได้ add host ชื่ออื่นไว้ด้วยนะครับ เช่น demo หนึ่งนะครับ ก็จะชี้เป็น ไอ พี ห้าสิบสาม เหมือนเดิม เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ demo สอง demo สอง demo สาม ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นการ add virtual host ในส่วนของ ดี เอ็น เอส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ